ีครับทุกคนครับแดดลมลมตกแล้ววันนี้เรามาดื่มกัน <laughs> ผมนึกถึงตอนสมัยผมเป็นนักดื่มอยู่ตอนนี้เรายังไม่ได้ไม่ได้มาดื่มแอลกอฮอล์กันนะวันนี้เราจะเอาสูตรแก้แก้แห้งมาดับร้อนกันสมัยผมเป็นนักดื่มอยู่เนี่ยผมเป็นนักชงมือฉีกดาดเลยชงยนตแบบโอ้โห ลูกพี่เรียกใช้ไม่หยุดหย่อนนะ่ะผมรู้ว่าจะต้องต้องชงแบบไหนไงชงเหล้าอร่อยมากแล้วลูกพี่เจ้านายเนี่ยเรียกใช้ตลอดเลยก็เลยกลายเป็นมือชงประจำวงไปวันนี้ผมก็เลยทั้งทั้งชงเหล้าทั้งพดเช้ามาแฮงเนี่ยก็ใช้สูตรเนี่ยแก้แฮงอีก วันนี้ไม่ได้แจ้แห้งแล้วจะเอาสูตรเนี่ยมาแ้ร้อนในกันมันร้อนมากครับไม่รู้จะทำไงอมีโซดาขวดเล็กขวดหนึ่งเนี่ยประมาณนี้แล้วก็น้ำหวานใครมีน้ำเขียวก็น้ำเขียวอร่อยแล้วแต่สูตรนะน้ำแข็งก็เนี่ยผมทำเองนะเอาน้ำแข็งทำเองเนี่ยจะสะอาดที่สุดแล้วก็กินแบบอร่อยมากเลย ผมผมเอาใส่แก้วแบบเนี้ใส่แก้วมาซื้อซื้อกาแฟมากินแล้วแก้วมันก็ไม่ทิ้งอะผมก็ใส่น้ําครึ่งหนึ่งเอาเข้าช่องฟิลเตอร์แล้วให้มันเป็นน้าแข็งแล้วเอามาทุบทุบทุบเสร็จแล้วก็เนี่ยจะได้น้ําแข็งก็เนี่ยคือมันจะมันจะสะอาดแล้วเราจะกินแบบมั่นใจอะกินแบบอร่อยมากน้ําแข็งโดยทั่วไปตามบ้านเราไม่สะอาดอย่ารู้ว่าไม่สะอาด ก็คือลองเอามาใส่แก้วเนี่ยแล้วก็เติมน้ําลงไปแล้วเรากินเหลือทิ้งไวนะ้ปล่อยให้น้ําแข็งมันละลายหมดท่านที่เจ็บมากินจะสังเกตได้เลยว่าน้ําแข็งเนี่ยคุณเต็มเลยพอมันละลายเสร็จแล้วเนี่ยคุณนน้ําแข็งบ้านเรานะอันนี้ก็สูตรแก้แห้งของเราก็ใช้โซดาขวดเล็กพอเนี่ยมันจะได้สองแก้วเนี่ยประมาณเนี่ยพอดีเลยไม่รู้กี่ออนเนี่ย สิบหกหรือยี่สิบสองกะเอาแล้วกันเนี่ยได้แก้วเล็กๆแค่นี่ใช้โซดาเนี่ยได้สองขวดได้ได้สองแก้วเนี่ยเทใส่เลยเนี่ยเทเทลงไปเลยถ้าใครผสมเหล้าเนี่ยคอเหล้าเนี่ยจะรู้ว่าถ้าใส่โซดาก่อนเนี่ยก็ไม่ต้องคนไงก็คือทเทเหล้าลงไปนี่ก็กินได้เลยคือไม่ต้องคนส่วนใหญ่น้องๆน,น,นักเสิร์ฟเขาที่มาชงเ่เขาจะเทแบบ โซดาขวดหนึ่งก็จินนกับเหล้าไม่เกินโซดาสี่ขวดต่อเหล้าขวดหนึ่งส่วนผสมมันจะลงตัวพอดีเสร็จแล้วก็เทน้ำหวานใส่เนี่ยถ้าอยากได้หวานหวานหน่อยก็เอาโซดาออกอีกออกเนี่ยให้มันเหลือสักค่อนค่อนแล้วก็ใส่น้ำหวานลงไปใส่ไปให้เต็มเลยได้สองแก้วพอดีอ่ะเดี๋ยวจะหวานมากไป เสร็จแล้วก็เนี่ยใส่เทล,ลงไปเลยเนี่ยแก้แห้งแบบดีมากเลยท่านจะได้แบบรสชาติที่มันหวานพอดีแล้วดับร้อนนี่ก็น่าจะโอเคเลยดูสิครับนี่นะถ้าใส่เหล้าเติมเหล้าเติมอะไรเงี้ยครับมันไม่ต้องไปขนยาคือมันส่วนผสมมันเข้ากันแล้วได้สองแก้วประมาณเนี้ย กินสองคนได้โซดาขวดเนี่ยะคุ้มทำกินเองไม่ต้องไปหรือจะทำขายก็ได้นะแก้วละโซดาไม่รู้มันเท่าไหร่สิบาทหรือยี่สิบบาทถ้าน่าจะขายแก้วละยี่สิบก็น่าจะโอเคน้ำหวานนี่ผมเมื่อวานผมทำกินไปหน่อยได้สองแก้วแบบนี้แหละถ้าทำแบบนี้ก็น่าจะได้ประมาณหกเจ็ดแก้วหกแก้วขายแก้วล้อยหกสิบโอไม่ได้ทุนนะขาดทุนต้องขายแก้วละยี่สิบ เสร็จแล้วชิมเลยครับอร่อยที่สุดแก้แฮงได้ดีที่สุดแล้วก็แก้ดับร้อนในตอนเนี้ยอุณหภูมิ40องศาเนี่ยสุดยอดเลยหวานน้อยหวานมากก็อยู่ที่เติมโซดาเทออก้าเติมนี่ลงไปสุดยอดครับลองทำดูครับ นี่สูตรแก้แห้งเอามาแก้ร้อนขอบคุณมากครับที่รับชม